พระองค์ตรัสไว้ในสัมปันนศีลาว่าสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นอยู่คืออะไรบ้าง นะการทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายชะตา ทำพิธีโหมเพลิงเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำพิธีปลุกเสกนะ เป็นหมอทำยันกันบ้านเรือนนะ การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บนการสอนมนต์กันผี การทำน้ำมนต์การบูชาเพลิง พระศาสดาของเราเองตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ บัญญัติไว้ว่านี้เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นความรู้ความเห็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ไม่ใช่ความเห็นของ พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ใช่ หลักคำสอนในธรรมวินัยนี้นะไม่ใช่นะ ดังนั้นคนที่จะแสดงเรื่องนี้ต้องพูดให้ตรงไปตรงมาว่า เรากำลังปลุกเสกนะ ตามความเห็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะอย่าเอาชื่อผู้เจ้าไปแปะนะ เป็นพุทธมนต์พุทธาภิเษกเอาพุทธะเข้าไปมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะ เนี่ยพระที่ทราบแล้วท่านทิ้งเครื่องรางของขลังอย่างเนี้ยนี่พระที่ไปฝึกที่ปากช่องที่ศูนย์ปากช่องพุทธวจนะ สถาบันที่ศูนย์ปากช่อง นะ พระ40-50 รูปทยอยไปฝึก นี่ก็น่าจะรุ่นที่4ที่5แล้ว ทิ้งเครื่องรางของขลังมาเป็น กระสอบถุงดำอย่างนี้นะ ท่านพกใส่ย่ามไปด้วยหลังจากฝึกแล้วก็รู้ว่าคำสอนที่แท้จริงของศาสดาเหล่านั้นสอนอย่างไร ท่านก็โยนทิ้งนะ ก็อย่าไปเสียสตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะ ไปกับก้อนดินที่เอามาปั้นๆนะ แล้วก็เอาเดรัจฉานวิชานะ พูดไป นะ ไล่มนแบบพวกพราหมณ์ไตรเพศเขาจะเชื่อว่า ถ้าไล่มนลงไปในน้ำไล่มนลงไปในกองไฟ ไล่มนลงไปในวัตถุอะไรแล้วมันจะ มีฤทธิ์มีอานุภาพขึ้นมาได้นะ พระศาสดานะ ไม่ได้รับรองการกระทำของบุคคลเหล่านั้นนะ <coughs> ซึ่งจริงๆพระศาสดาเนี่ย ต่อสู้เรื่องนี้มาทั้งชีวิต นะแต่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าไม่เชื่อศาสดาตัวเอง ดันไปเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ ดังนั้นถ้าจะทำแล้วก็ต้องพูดให้ตรงไปตรงมาว่านี้เป็นพิธีกรรมของ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะแต่ลูกศิษย์ของพระเจ้าจะขอทำหน่อยนะโยมจะได้เลือกได้นะ ซึ่งลูกศิษย์ของพระเจ้าต้องเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคต นะ อย่าไปเป็นธรรมะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น อาตมาว่าถ้าเจ้าลัทธิอื่น ที่ตายไปแล้วเนี่ยที่เขาสร้างความรู้ความเห็นพวกนี้ขึ้นมาก็คงดีใจ ที่เขาสามารถดึงความเห็นลูกศิษย์ผู้เจ้าออกมาจากผู้เจ้าได้ นะ แล้วช่วยกันรักษาข้อวัดของเขาไว้เป็นอย่างดีเหนียวแน่นนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันหากินได้เมื่อหากินได้เนี่ย <coughs> ความที่บุคคลนั้นมีกิเลส นะยังละกิเลสไม่ได้ก็ จะเอาเรื่องเหล่านี้ มาเป็นเครื่องหากินพระศาสดาจึงเรียกว่า มิจฉาอาชีวะของภิกษุ ภิกษุกำลังทำมิจฉาอาชีวะ ถูกบัญญัติไว้ในสิกขาบทที่เรียกว่าสัมปันนศีลา ศีลสมบูรณ์ของพระเป็นอย่างไรนะพระจะต้องมีศีล3กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเรื่องสัมปันนศีลาจะพูดเรื่องเดรัจฉานวิชานะ ไว้ค่อนข้างมาก กลุ่มที่2เรียกว่าสัมปันนปฏิโมกขาปฏิโมกขาสังวรสังวุตา กลุ่มที่3เรียกอาจาระโคจรสัมปันนาดังนั้นพระเนี่ยรักษาศีลมากกว่า 2,400 ข้อนะ มีเป็นจำนวนมาก คนที่ยัง เชื่อเรื่องนี้อยู่ก็จะเป็นผู้ที่ยังจมอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ ซึ่ง ถ้าเป็นพระแล้วเนี่ยพระศาสดายืนยันว่าไม่ใช่พระอริยะ เพราะพระ ผู้เป็นอริยะผู้มีอนาสวะ นะ เป็นโลกุตระเจริญองค์มรรคอยู่ จะเว้น นะจะเว้นขาดมีเจตนางดเว้นนะห่างไกลจากมิจฉาอาชีวะนะเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ในมหาจัตตาริสกังธรรมปริยายัง ถ้าท่านบอกว่าท่านใช่ท่านก็ต้องไปเถียงกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเอาเอง เพราะพระองค์เนี่ยตรัสไว้โดยตรงและพระองค์ก็บอกธรรมปริยายนี้ ไม่มีสมณะพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างติเตียนได้ และอย่ามาคัดง้างติเตียนมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง บุคคลใดคัดง้างติเตียนนี้นะ จะถูก ว่ากล่าวนะติเตียน นะ พระองค์บอกแม้แต่สมณพราหมณ์ผู้กล่าวธรรมไม่ดีก็ยังไม่กล้าติเตียนธรรมปริยายข้อนี้ นะ แต่ลูกศิษย์ผู้เจ้าจะมาติเตียนได้อย่างไร นะ ก็ให้เราลองไปศึกษาคำของพระศาสดาดู ซึ่งเขาจะจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล จะมี ก้อนศักดิ์สิทธิ์บันดาลน้ำศักดิ์สิทธิ์บันดาล มีกองไฟศักดิ์สิทธิ์ มีเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะเหมือนเป็นผู้คุ้มกฎเนี่ยชี้ สัตว์นี้จงตายนี้จงป่วยนี้จงเจ็บนี้จงรวยนี้จงจน นี้จงได้ยศถาบรรดาศักดิ์ พระองค์ไม่เคยบัญญัติว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามอำนาจของเทพเจ้าเหล่านี้แต่บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ <coughs> มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยนะสัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้จะดีก็ตามชั่วก็ตามจะต้องเป็นผู้รับผล ของกรรมนั้นๆสืบไป นะ ถ้าเราไปเชื่ออย่างนี้เนี่ยเราก็จะหลีกห่างจากหลักของกรรมที่ถูกต้อง คนคนนั้นจะไม่มาประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเมื่อคิดว่าประพฤติไปไม่ได้ผล เอาเครื่องรางของขลังดีกว่ามีอันนี้แก้ได้ทุกเรื่องนะ แต่ตรงนั้นไม่ได้ส่งผลจริง นะ ตัวที่ส่งผลก็คือกายวาจาจิตของเรานะของสัตว์นั้นๆ ที่ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะ และจะเป็นกรรมหนักหรือกรรมเบายังไงผู้เจ้าก็จำแนกแจกแจงลงไป นี่กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ ถ้า <coughs> บุคคลนั้นมาศึกษาธรรมะให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงในธรรมะที่เป็นโลกุตระเพิ่มมากขึ้นแล้ว เขาจะหลีกออกจากหลักของกรรมได้ เขาจะอยู่เหนืออำนาจแห่งกรรม เพราะระบบของกรรมก็คือระบบของขันธ์ห้าการทำงานของขันธ์ห้านั่นเอง ว่าวิญญาณเข้าไปรู้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้เป็นกรรมมีวิญญาณเข้ามารู้ ตราบใดเรายังยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเรา กายจิตอารมณ์ต่างๆเป็นเรา เราก็คือก้อนกรรมเราอยู่ในระบบของมันเราเป็นระบบของมันเลย ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงล่วงพ้นจากกรรมไม่ได้ นอกจากว่ามาเห็นขันธ์ห้า ว่าไม่ใช่ตัวเราของเราแล้วหลีกออกจาก การยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้ากรรมจะไม่มีนะ กรรมจะไม่มีกรรมจะไม่ส่งผลกรรมไม่ส่งผลในพระอรหันต์เพราะอะไรเพราะพระอรหันต์ปล่อยวางขันธ์ห้าได้แล้ว นะ นี่คือวิธีการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะ ซึ่งมีวิธีเดียวไม่มีวิธีอื่น อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะ อริยะคือประเสริฐอัฏฐังคือ8คิกมรรคคือหนทาง หนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆนะ ไม่มีวิธีอื่น โยมจะไปรดน้ำมนต์ให้ตายทั้งตลอดเช้ากลางวันเย็นตลอด100 ปีก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้น เราก็ยังแก่เจ็บตายนะเราก็ยังมีความโลภโกรธหลง ไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ชำระกิเลสเราไปได้นะ ไม่มีใครเป็นผู้คุ้มกฎสั่งคนโน้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ผู้เจ้าบอกไม่มี กฎธรรมชาติคือกฎอิทัปปัจจยตาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ถ้าโยมสร้างกุศลผลก็เป็นกุศลถ้าโยมสร้างอกุศลผลก็เป็นอกุศล เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ ถ้าโยม ทำกุศลกรรมบท10มนุษย์จึงปรากฏเทพจึงปรากฏสุคติใดๆจึงปรากฏ ถ้าโยมทำอกุศล นรกปรากฏกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏทุกขติอื่นใดๆย่อมปรากฏ นะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี นะ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นะ กฎอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองเป็นกฎธรรมชาติ นะ เป็นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีของใคร ผัสสะเป็นของใครลูกตาเป็นของใครหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของใครไม่มี มีคนถามผู้เจ้ามันเป็นของใครผู้เจ้าบอกเธอถามผิด นะ <coughs> คำถามที่ถูกต้องเธอต้องถามว่าตาเกิดจากอะไรหูเกิดจากอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ มันต้องมีตัวธาตุ จึงเอามาทำเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจได้ต้องมีตัวธาตุก่อนคือนามรูป นะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา นะเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน พระตถาคต ให้มองสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ พระองค์จึงบอกว่าตาไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียหูก็ไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเธอทั้งหลายตลอดกาลนาน โยมจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานอมตะธรรมคือความไม่ตาย ทำไมนิพพานมันมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์เพราะว่าถ้าได้แล้วเนี่ย การตายของเราครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย แต่ถ้าเรายังไม่ได้การตายของเราจะไม่มีที่สุดจบ นะ เพราะเราจะได้การเกิดเกิดเพราะอะไรตัณหาความอยากยังมี ตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด <coughs> นะ